สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้ก็มาปิดการขายรถโคมัตสุสองร้อยรุ่นห้าคันนี้นะครับผม ปิดการขายเป็นทางการนะครับผม ก็ขอขอบคุณท่านนายกโกมินด้วยนะครับนะเห็นไหมอ่ะ นี่คือ ที่ใส่เสื้อสีดำนะครับผม คือท่านนายกโกมิน อบตจระเข้อยู่ที่หนองเรือนะครับ จังหวัดขอนแก่นครับผม ที่มาปิดการขายให้นะครับผมคันนี้บอกว่าจะไม่ขายครับจะเอาไปใช้งานเองนะครับผมรถคันนี้มีเอกสาร คู่มือชุดโอนเรียบร้อยนะครับ สภาพพร้อมใช้งานจริงๆครับผมอันนี้ เทเลอร์ยางแตกก็ใช่ครับว่า ใกล้ๆเนี่ยจังว่านายกเพิ่นเบิ่งกี่พีเอสอยู่อยู่ว่าร้านอาหารนี่นี่อยู่ใกล้ๆผมว่า อ๋อใครตัวร้านยางอยู่ใกล้ ครับ นี่ครับผม เรียบร้อยครับผม นี่ท่านนายกสั่งการเองเลยนะครับผม ปิดการขายเป็นทางการครับผมจ่ายสดรับรถกลับทันทีครับผม เออ นี่ครับผมหน้าตาเสียดุยบ้านแท่นครับผมเสียหนุ่ย ให้มันมวยกับว่าธรรมดาครับเปรียบเทียบใส่สมรักกับสามารถกับเขาไส้เลยครับเนี่ย ชั้นเชิงนี่ว่าธรรมดาลีลาจัดว่าธรรมดา
ซื้อแล้วซับขอได้ซื้อๆละรถอ่ะ
เออเออนี่ครับ
เห็นบ่ซับขอได้ซื้อๆแต่ว่า
เออนี่ครับหน้าตาท่านนายกโกมินนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบล จรเข้ อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับ
นี่แหล้วหัวเสียหน่วยเสียวสี่หมื่น
เออ
ก็ดูไว้เอาของคนอื่น เออหัวเรา
พาเดินทางปลอดภัยครับผม คำคำคุณคุณโศกโศกมันมัน ให้ตักเงินตักทอนขอบ้านนะครับเด้อท่านนายกครับผมอ่า
ครับครับขอบคุณหลายๆครับ
ลำลำเรื่อยๆนี่ครับ
ให้สม
อ่าชมหน้านะ
สมได้ของถึกๆไปของถึกๆดีๆเนาะน้ำเสียบิน ของถึกแล้วก็ดีบ้อม
อ่าถูกแล้วดี
ถึกแล้วดี
ถือว่าถึงตั้งสามแสนสาม
แมนแมนแมนครับ
มีเหลี่ยมพร้อม
เอาไปใช้งานได้เลย
ครับผม
ฮะ แมนถ้าอยากได้ของถูก อยากได้ของดี ต้องมามาวินเซียงกง
ครับผมขอบคุณครับ
ครับนะเด้อโนดานะเด้อโนดา
ปิดการขายเป็นทางการครับ ก็ขอขอบคุณทีมงานท่านนายกอบตโกมิน จระเข้หนองเรือจังหวัดขอนแก่นแล้วก็ขอขอบคุณเสี่ยหนุ่ยด้วยนะครับเนี่ย นี่ครับเสี่ยหนุ่ยอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิครับผม <laughs> ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ผมมาวินเชียงกงรับซื้อขายทั่วไทย ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ